แค่ว่าคนดูจะรู้สึกไงกับทิศทางของธี่หยด2ที่ทางทีมงานพี่ภูมิกับทางโปรดิวเซอร์เนี่ยได้ กะเกณฑ์กันไว้นะครับเพราะว่าภาคนี้พอเรา พอภาพของธี่หยดเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นธี่หยด2ก็เลยเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าคนดูอยากที่จะดูนะครับผมแล้วก็
อืม
เราก็ได้เอาไอเดียที่คนดูได้ร่วมแชร์กันเนี่ยมาเพิ่มเติมมาปรับแต่งให้มันดีขึ้นด้วย
อืม
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนตั้งแต่ธี่หยดแรกเลยที่ให้การตอบรับมาอย่างดีมากๆนะครับจนเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของแฟรนไชส์ธี่หยด แล้วผมก็เชื่อว่าธี่หยด2เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนดูได้อย่างดีมากๆอีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้ส่วนตัวที่ผมรู้สึกคือคนดูที่ดูจากภาคแรกแล้วเข้าใจเรื่องราวเนี่ยภาคนี้อิ่มแน่นอน
อืม
คือมันมีทั้งภาคของ การบูแอคชั่นนะความสยองขวัญแล้วก็พัฒนาการของตัวละครหลาย ๆ ตัวในครอบครัวตระกูลตัวยอเนี่ยที่จะมีเรียกว่ามีบทมากขึ้น มีบทบาทมากขึ้น มีแอคชั่นมากขึ้นนะครับผมรวมถึงตอนท้ายของเรื่อง
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมเองบอกอยากให้ทุกคนได้รอดู มันจะเป็นการที่ทำให้คนดูรู้สึกอิ่มไปกับครอบครัวของ ธี่หยดครับ
เนื้อเรื่องมันจะหนักขึ้นไหมคะ หมายความว่าความกดดันอะไรเงี้ยคนดู
หรือว่ามันจะโดด
มัน
อาจจะต้องเตรียมสภาวะจิตใจยังไงเข้าไปดู
ภาคแรกเลย
มันจะค่อยๆ ตอนแรกๆจะค่อยๆค่อยๆนำเรื่องก่อนครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเหมือนรถไฟเหาะเลย
อืม
คือทุกอย่าง จะเป็นอะไรที่คนดูอาจจะคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลา มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากตัวหนังสือหรือว่าเป็นตัว เรื่องเล่าแบบโดยตรงขนาดนั้นนะครับ เราก็มีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันรู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้น มันมันมากขึ้น มันหลอนมากขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ คือจะบอกว่าในฐานะนักแสดงที่ทำงานเนี่ยคือภาคนี้เหนื่อยมาก
เออ
เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกแบบ มันไปกับพวกเรา
ตอนถ่ายมีเด็กไหมคะหรือว่าตอนนั้นยังค่ะ
ตอนนั้นยังครับตอนนั้นยังปกติดีครับตอนนั้นเต็มที่กันได้อยู่ครับ
ในใจเราคิดว่ามันจะทุบสถิติรายได้เดิมอยู่ เพราะว่าแค่อาทิตย์แรกบัตรก็เต็มเลย
ทุบได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่า คนดู บางท่านนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยกันครับผมเข้าใจว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวของอุทกภัย หรือว่าเรื่องราวของปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น ถ้าใครมีโอกาสนะครับผมสามารถที่จะเดินทางหรือว่า มีสภาวะคล่องที่จะมาดูธี่หยด2ได้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์กันนะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่สะดวกเนี่ยผมว่าในภายภาคหน้า ไม่อยากให้มาติดตามธี่หยดภาค 2 กันได้เยอะครับ
มีคุยกับทีมไหมคะว่าแบบว่าถ้าเกิน500 ล้านจะออก
หรือถ้าเกินสถิติเดิมต้องมีการแก้บน
จะทำอะไร
เมื่อกี้ยี่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิน5 ล้านจะโกน
เหรอ
พูดเล่นพูดเล่นแบบพูดเล่นๆกันเฉยๆ คือ ไม่คาดหวังอะไรครับเพราะว่าภาคแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกันเลย เราแค่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับแล้วก็ภาค2เนี่ยผมว่ามันยิ่งสนุกกว่าเพราะว่าคนดูได้เดินทางไปกับพวกเราแล้วในธี่หยด1ธี่หยด2เนี่ยผมว่าคนดูรู้สึกคาราคาซังคาใจมาตลอดว่าแบบเฮ้ยมันมีหลายๆคำถามมันมีหลายอย่างที่มันยังไม่รู้สึกว่าคลี่คลายภาค2เนี่ยจะตอบโจทย์ทุกอย่างและอย่างที่ผมบอกตอนท้ายของเรื่องเนี่ยฟินแน่นอน
ค่ะเป็นไงบ้างณเดชน์กลายเป็นพระเอกขวัญใจหนังคอโลกไปแล้ว
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าผลงานที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวธี่หยดเนี่ย มันเป็นที่ชื่นชอบกับใครหลายๆคนนะฮะผมเดินถนนผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์ผมนั่งรถ สาธารณะอะไรก็ตามผมจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่าเวลาเขาทักทายเขาจะพูดถึงธี่หยดตลอด
อืม
เขาพูดถึงพี่ยักษ์ตลอดแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่า
อืม
ในคือเราเต็มที่กับงานแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกำไรความรู้สึกที่เราได้รับจากคนดูที่เขารู้สึกว่าเขาชอบธี่หยด และผมก็มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าธี่หยด2ยังไงก็ มันกว่าเดิม
แน่นอน
อย่างนี้หนังก็ประสบความ
แน่นอน
สำเร็จละครเวทีก็ประสบความสำเร็จหลายคนเลยมองว่าเป็นปีทองก่อนแต่ง
full stop เลย โอ
เออ้
ใช่เลยครับ
ก็ผมว่ามันก็หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาจังหวะคนดูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบปีทองแต่ผมก็เชื่อว่า หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสและจังหวะมากกว่าที่เราได้มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่ทำให้คนดูรู้สึกว่า ได้สัมผัสเราในอีกบทบาทหนึ่งอีกมุมหนึ่งของการแสดงอะไรเงี้ยครับ
เพิ่งจะผ่านมาครบรอบไปเนาะพี่แบร์เนาะ
3 ปี
ครับผม
หวานจน
เออ
จืดหมดแล้วค่ะตอนนี้
ครับก็ พอมีเวลาว่างก็พากันไปกินข้าวแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเป็นการฉลองครบรอบอะไรเงี้ยครับ
อย่างไรคนฮือฮากับรูปที่เลื่อนไปแล้วตกใจ
คิสคิส
ครับผม
นี่ขยายความหน่อยพี่เขียนไม่ถูก
เออ
ฮะ
เป็นอะไร
พี่เขียนไม่ถูกพี่บรรยายไม่ถูกว่ายังไง
moment นั้น moment
ใครเป็นคนดีไซน์ท่าหรือยังไงเอ่ย
นั้นที่เราชวนหรือยังไง เราชวนน้องคิสกันหรือยังไง
ไม่มันก็แบบ ด้วยตาม feel อะไรเงี้ย เป็น feel ว่าแบบ ก็แบบโตๆแล้วเนาะก็
เออ
แบบเรื่องภาษากายมันก็คงเป็นเรื่องแบบปกติที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืม
อันนี้คิดก่อนกินสปาเกตตี้อันนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ฮะ
กินก่อน
สปาเกตตี้
คิสก่อน
หรือว่า
สีดำแล้วพี่ตกใจใช่ไหม
กินหรือกินก่อน
กินก่อนหรือว่า
ฟันเลอะก่อนหรือพูดก่อน
หลังจากสปาเกตตี้ฟันดำอีกนะ
จริงเหรอ
อ๋อ
เออ
โอ้โห
อดทนนะอดทน
เป็นไงปีนี้มัน
แต่หมากเขาไปแซวบอกว่าแต่งเถอะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับผม ทั้งคิมทั้งหมากก็ direct มาตลอดเลย
ว่า
ก็เลิกเมื่อไหร่จะได้เลิกคะเลิกวันไหนคะ
เออ
กำหนดเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามแทนนักข่าวไปเลย
แต่อยากบอกไปออกรายการก็บอกว่าปีหน้าก็คือทุกที่จะเป็นที่พรีเวดดิ้ง
อืม
เราก็ plan ไว้กันอย่างนั้นแหละครับว่าปีหน้า น่าจะต้อง คือจริงๆมันก็เป็นความแบบเป็น ความฝันของเราว่าเราอยากจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็สถานที่ใหม่ที่เราอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เราอยากให้มันเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางก่อนที่จะไปถึงวันสำคัญอีกหนึ่งวันของเราในชีวิตของเรา
เคนย่าบอกว่าอัปเดตเคนย่าบอกว่าจะจัดสามที่อ่ะพี่แบร์เบื้องต้น
เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะเรามีตัวอย่างไงทั้งหมากคิมใช่ไหมเขาก็จัด3ที่อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ก็จัดประมาณเนี้ยครับถ้า ด้วยความที่ว่า ตัวผมเองก็ญาติพี่น้อง ต่างจังหวัดก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วตัวครอบครัวของญาญ่าเองก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยเราก็เลยอยากให้มัน เป็นอีกหนึ่งอารมณ์และบรรยากาศนะฮะของสีสันในแต่ละเขาเรียกว่าครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
มันมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมพี่แบร์นอกจากแบบไอเดียการจัดงานมันมาแล้วอะค่ะ
เออ
เลิกอะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามจังหวะและโอกาสครับแต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแบบกระทืบเท้าฟันธงว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ย แต่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะต้อง plan กันให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วนี่ก็เดี๋ยวจะปลายปีแล้ว
เริ่มตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้นหรือยังคะกับความรู้สึกที่ควรลุ้นต็ลอด
ก ตื่นเต้นตลอดทุกครั้งที่กลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับคือเราไม่ได้แบบ คุยกันแบบนั่งคุยกันเป็นวันเป็นคืนในเรื่องเรื่องเดียวอะไรเงี้ยครับเมื่อไหร่ที่ความคิดมันเข้ามาอารมณ์มันเข้ามาเราก็พูดคุยกันว่าแบบ จะชวนใครจะเป็นแบบไหนแนวทางไงหรือว่ามีการส่งอัปเดตกันเรื่องของแบบdecoration หรืออะไรพวกเนี้ยก็จะส่งพวกเนี้ยให้กันตลอดเพื่อให้มันแบบ จำได้เดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆมันก็ pop up มานี่ไงเราเคย save รูปนี้ไปไงเราเคยคุยกันอย่างนั้นไปไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไปถึงเวลาจริงๆแล้วมันนั่งคิดบางทีมันคิดไม่ออกพี่แต่ว่าถ้าอะไรปล่อยให้เวลามันเป็นตัว
เดี๋ยวมันไม่ทัน
ขัดเงาเรา
อืม
ว่าแบบเราจริงๆแล้วเราอยากได้แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยมันน่าจะชัดเจนมากกว่า
ได้ครบถ้วนเนาะได้ครบถ้วนพี่แบร์แล้วย้อนกลับไปวันที่วันเซอรี่วันนั้นนอกจากเจอกันมันมีอะไรให้กันไหมคะ
ครับ ไม่มีเลย ไม่มีเราแค่ตั้งใจว่าแบบไปกินข้าวกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
คือ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ item ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แบบว่า
ทำไมอ่ะไม่มี
มัน
request เหรอ
ไม่เคยมีใคร request อะไรใครเลยแต่
เซอร์ไพรส์กันหน่อยพี่แบร์
แค่แบบมันอาจจะเป็น อาจจะเริ่ม แบบยังไม่ใช่จังหวะที่รู้สึกว่าอยากซื้อของแบบนี้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจังหวะแค่แบบแค่ได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันมันก็พอแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังอินแบบว่านั่งดูไล่หนังแบบเก่าๆดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดู Twilight ดูอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นแนวนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือจะ
ซื้อตั๋วหนัง ซื้อตั๋วหนังพาไปดูธี่หยด2
เดี๋ยววันนี้ก็มาแต่ว่า
เออ
ไม่คงไม่กล้าดู
อ๋อกลัว
กลัวเพราะภาคแรกก็ไม่ไหว
อ้าวแต่เขาอยู่ใกล้เราเขาไม่กลัวหรอก
โอ้โหกลับไปก็เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เอาเหรอ
นอนไม่หลับ
ก็เราก็ต้องมานั่งปลอบอีกอะเนาะ
ครับผมหลับก่อนตลอดเลยครับ
อะไรวะทิ้งเลยเหรอ เออ
ขอบคุณครับ
เออแกขอบคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วย
อ่ะพี่แบร์กล้องนี้นะคะพี่แบร์จ๋าหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคค่ะ
เรียกให้มอง เรียงมาเลยเรียงจากนู้นมาเลย เรียกมองกล้องด้วย พี่แบร์แฟนถาม
นี่นะ
ค่ะ กล้องนี้นะคะ
แป๊บนึงนะลงไปก่อน อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่แบร์กล้องพี่ก่อนนะ พี่แบร์กล้องพี่ อ่ะแป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวค่อย insert อ่ะ insert อ่ะ
พี่แบร์กล้องนี้ค่ะ กล้องนี้อีกทีค่ะ
พี่อาครับพี่อามา พี่อามาค่ะ
พี่ยาเหมือนในรูปเลยไหมคะ
ถ้าเหมือนในรูป
เหมือนรูปไม่ดูสิว่าทำไง ยาย่าเมื่อกี้พี่แบร์บอกว่า
ย่าไม่ดูเหรอลูกย่า
เมื่อกี้พี่แบร์บอกย่าจะดูภาพนี้
เออ
หมออยู่กลัว
กลัวเหรอ
กลัวแบบ หนูนอนไม่หลับประมาณ3 วันติดแล้วค่ะ
เออ
ใช่ไหม
ภาคแรกไม่กล้าดูไม่กล้าดูหนังผีเลยไม่กล้าดูเลย
เป็นกำลังใจให้นะ
แต่งเลย
โอ้ยเขินนะเนี่ย
แดงเลยอ่ะหน้าแดงเลยอ่ะหน้าแดงเลยอ่ะ
ถ้าเหมือนในรูปอะค่ะ
ถ่ายรูปไป
Oh my god I got เขิน
I know I know I know ปกติก็จะไม่มี
หน้าแดงอ่ะ
ปกติไม่มีพี่ๆไงแบบให้กันเองแบบ
เอาจริงนะณเดชน์คือเขินมากเลยนะ
ฮะ
เขินมากเลยนะ
เขินเนี่ยก็พวกพี่
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะย่า